ตัดสินโปร่งใสมากแต่วันวันงานพูดได้ดีมาก เออ วันงานพูดว่าตัดสินดีไม่มีโปร่งไม่มีไม่มี
ผู้ทรงคุณวุฒินะครับและลำดับต่อไปครับ
ก็ดีวัดใช่ของถามก็ดี ทำแบบนี้
ที่จะถามคำถามในลำดับ
มาแล้วมาแล้ว ไปเลยค่ะ ไม่ตอบคำถาม ความสวยตอบคำถาม เดินไปเลยนะหากรรมการเลยค่ะ วัดกันเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยขนาดนี้เว้ยเฮ้ยสวยขนาดนี้ตกได้ยังไง
เดี๋ยวเราจะยังคงนะครับดำเนินการถามคำถาม
ค่ะ
ในรอบนี้นะครับเพื่อให้หมายเลขสิบเก้านางสาวนานิตาแก้วใหญ่นะครับได้ฟังคำถามนะครับจากท่านประธานกรรมการการตัดสินนะครับซึ่งถือว่าวันนี้เนี่ยนะครับการตัดสินของท่านคณะกรรมการณเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้ถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับและแน่นอนนะครับว่าพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่เราจะต้องให้ความเคารพนะครับความทรงเกียรติของจังหวัดสงขลาโอกาสนี้ครับเพื่อให้การประกวดนั้นนะครับยังคงดำเนินต่อไปนะครับท่านประธานกรรมการการตัดสินนะครับจะเป็นเกียรตินะครับในการแจ้งคำถามนะครับให้กับสาวงามผู้เข้าประกวดนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในช่วงเวลานี้ครับ
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ อืม ค่ะ
หากว่า เสียงจากกองเชียร์นะครับอยู่ด้านหลังท่านคณะกรรมการนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเป็นผู้อ่านคำถามนะครับแทนท่านนะครับจะได้สะดวกนะครับหากว่าแฟนๆนางงามด้านหลังนะครับเสียงดังอาจจะเป็นบริบทที่ไม่สะดวกต่อการอ่านคำถามนะครับเดี๋ยวเชิญทีมงานเชิญคำถามมาบนเวทีได้เลยนะครับ
ค่ะ อืม เชิญได้เลยนะคะ
ซึ่งคำถามเนี่ยนะครับทุกคำถามล้วนแล้วแต่ผ่านผ่านการกลั่นกรองนะครับมาจากผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อวัด
อืม ถูกต้องค่ะ
ไหวพริบปฏิภาณนะครับของผู้เข้าประกวดของเราในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับและแน่นอนนะครับว่าการประกวดนางสาวสมิหลา
อ่า
สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับเป็นการประกวดที่ใช้ความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับของการตัดสินทุกคะแนนจากคณะกรรมการจริงๆครับ
ต้องบอกว่าในค่ำคืนนี้นะคะด้วยดุลยพินิจของท่านคณะกรรมการนะคะในทุกๆการตัดสินนะคะถือว่าเป็นเอกฉันท์นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ขออนุญาตที่จะ ให้สำหรับคำถามของท่านคณะกรรมการนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวทางทีมงานของเราจะนำคำถามขึ้นมาบนเวทีค่ะเพื่อให้เราได้ถามคำถามสำหรับผู้เข้าประกวดต่อไปคุณถาปกรณ์
ครับ ซึ่งคำถามเนี่ยนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงคำถามที่สามของผู้เข้าประกวดแล้วนะครับหมายเลขสิบเก้านางสาวนามิตาแก้วใหม่นะครับซึ่งเป็นผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้าสู่รอบห้าคนสุดท้ายนะครับอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเราก็จะได้ทราบกันแล้วว่าใครจะเป็นผู้ดำรงตำแหน่งนางสาวสมิหลา
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ ค่ะ
สองพันยี่สิบ นะครับและในช่วงเวลาต่อจากนี้นะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อคำถามนะครับได้เดินทางมาถึงบนเวทีแล้วหมายเลขสิบเก้าพร้อมจะตอบคำถามนะครับในช่วงต่อจากนี้นะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวคำถามนะครับจากทีมงานนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ค่ะ พร้อมนะคะ เอาละค่ะ เอาละ
คำถามจากทีมงานนะครับกำลังทำการพิจารณานะครับว่า
ใช่ค่ะ
ในการที่เราจะประกวดนางสาวสมิหลานะครับจนกระทั่งได้ตำแหน่งผู้ที่เหมาะสมที่สุดในค่ำคืนนี้นะครับท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิท่านใดนะครับจะเป็นผู้ที่เหมาะสมที่สุดท่านจะคัดกรองเป็นอย่างดีนะครับแต่แน่นอนว่า
อืม ถูกต้องนะคะ
ในเรื่องของความรู้สึกนะครับของผู้ที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสในการผ่านเข้ารอบนะครับเราเข้าใจและก็เห็นใจนะครับแต่อยากจะให้ทุกๆคนนั้นนะครับได้ให้เกียรติแล้วก็เคารพนะครับการตัดสินของคณะกรรมการเพราะการประกวดสาวงามเนี่ยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการแข่งขันกีฬาชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับย่อมมีผลผู้แพ้ย่อมมีผลผู้ชนะเป็นธรรมดาของเกมการแข่งขันนะครับนี่เป็นเวทีในระดับภูมิภาคที่ถือว่าได้รับเกียรติจากสาวงามทั่วประเทศเลยนะครับที่ให้เกียรติสละเวลาและอุทิศนะครับความตั้งใจของตนเองมาร่วมประกวดในปีนี้ครับ
อืม ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะคุณบอย เอาละค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะทางทีมงานของเราก็จะนำสำหรับสองคำถามนะคะขึ้นมาบนเวทีนะคะเพื่อที่จะให้เราได้ประกาศในเรื่องของการถามคำถามนะคะจากสาวงามของเราค่ะ
ใช่แล้วครับในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับอีกสักครู่เมื่อสาวงามนะครับผู้เข้าประกวดได้มีโอกาสนะครับที่จะเจรจานะครับกับกองประกวดแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราก็จะดำเนินการประกวดนะครับในช่วงต่อไปนะครับซึ่งการประกวดเนี่ยนะครับเรายังคงเดินหน้าในการประกวดนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งนางสาวสมิหลา
อืม ค่ะ
สองพันยี่สิบ นะครับอย่างไม่หยุดยั้งครับเพราะเราเชื่อเหลือเกินนะครับว่าการประกวดนางสาวสมิหลา สองพันยี่สิบ นะครับภายใต้การดำเนินงานของกองประกวดนั้นนะครับเป็นการตัดสินที่มีคุณค่ามีเกียรตินะครับและมีความยุติธรรมนะครับในช่วงเวลานี้สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ด้านหน้าเวทีขออนุญาตนะครับที่จะ ยืนออกห่างนะครับจากกองประกวดนะครับเนื่องจากว่าเรายังคงอยู่นะครับในช่วงของการงดการแพร่กระจายนะครับของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
ค่ะ
ตามมาตรการนะครับของการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ เรายังคงที่จะสวมหน้ากากอนามัยนะครับและงดเว้นนะครับการเว้นระยะห่างด้วยนะครับ
ในช่วงเวลานี้
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ หนูอยากเป็นตัวแทนของเพื่อนๆทุกคนที่ตกรอบ หนูกับเพื่อนๆทุกคนอีกห้าคนนะคะเคยประกวดมาหลายที่ พวกเรารู้
อย่าปิด อย่าปิดไมค์อย่าปิดไมค์ ต้องอย่างนี้ว่ะ เราบอกว่าจัดงานอย่างระดับประเทศบอกว่าโปร่งใสเนี่ยไม่ได้โปร่งใสแล้วมันล็อก ล็อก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  จัดงานเลย